สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Motor Trend วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับไท 63C รถถังเบาน้ำหนักเบาแบบสะเทินน้ำสะเทินบกจากจีน ที่ถูกพัฒนาและปรับปรุงใหม่ในปี 2025 เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพไทย ไท 63C เป็นการพัฒนาต่อยอดจากไท 63 รุ่นดั้งเดิมที่เปิดตัวครั้งแรกในปี 1963 โดยมีการปรับปรุงทั้งในด้านเทคโนโลยีและสมรรถนะ เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ทางทหารสมัยใหม่ ในด้านการออกแบบไท 63C มีลักษณะตัวถังที่คล้ายกับเรือ โดยมีการใช้เหล็กกล้าเชื่อมทั้งตัวถังเพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ภายในแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักได้แก่ห้องขับเคลื่อนด้านหน้าห้องต่อสู้ตรงกลางและห้องเครื่องยนต์ด้านหลังระบบกันสะเทือนแบบบาแรงบิดช่วยให้การเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ยากลำบากเป็นไปอย่างราบรื่น ไท 63C ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 85 มิลลิเมตร เป็นอาวุธหลักซึ่งสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะ AP กระสุนระเบิดแรงสูง E และกระสุนเจาะเกราะหัวร้อน HEAT นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลต่อต้านอากาศยานขนาด 12.7 มิลลิเมตร ที่ติดตั้งอยู่บนป้อมปืน ในด้านสมรรถนะไท 63C ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 12 สูบระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลัง 402 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาทีสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 64 กิโลเมตร ชั่วโมง และในน้ำได้ถึง 12 กิโลเมตร ชั่วโมง ระยะปฏิบัติการบนถนนอยู่ที่ 370 กิโลเมตร และในน้ำ 120 กิโลเมตร หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของไท 63C คือความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบก โดยมีระบบขับเคลื่อนในน้ำด้วยเจ็ตน้ำ2ตัว ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่ในน้ำ นอกจากนี้ยังมีแผ่นกันคลื่นที่สามารถพับเก็บได้ เพื่อช่วยในการลอยตัวและป้องกันน้ำเข้าสู่ตัวถัง เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าไท 63C มีการปรับปรุงในหลายด้านเช่นการติดตั้งระบบเลเซอร์วัดระยะเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการยิงและการปรับปรุงระบบควบคุมการยิงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ในปี 2025 กองทัพไทยได้เริ่มนำไท 63C เข้าประจำการเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถในการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีน้ำและภูมิประเทศที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในภาคใต้ของประเทศซึ่งมีภูมิประเทศที่หลากหลายและท้าทาย ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารหลายท่านได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไท 63C ว่าเป็นรถถังเบาที่มีความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ที่ยากลำบาก และมีความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบกที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามยังมีข้อจำกัดบางประการ เช่นเกราะที่บางกว่ารถถังหลักทำให้ต้องใช้ยุทธวิธีที่เหมาะสมในการปฏิบัติการ โดยสรุปไท 63C เป็นรถถังเบาสะเทินน้ำสะเทินบกที่มีความสามารถหลากหลาย เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในภูมิประเทศที่ยากลำบาก และเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพไทยในปี 2025 ขอบคุณทุกท่านที่รับชมหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Trend เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวยานพาหนะทางทหารใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ